สวัสดีครับ ผม Hon santi นะครับ วันนี้เป็นอีก อี พี หนึ่งที่ฮอนรู้สึกตื่นเต้นที่อยากจะเล่านะครับ เพราะว่านาฬิกาที่ฮอนจะเอามาให้เพื่อนๆ พี่ๆ ดูในวันนี้เนี่ย มันเป็นนาฬิกาที่เราเราเรียกว่ามันอยู่ในหมวด Independent Watch นะครับ หรือว่าภาษาที่คนนาฬิกาจะเล่นกันก็คือนาฬิกาอินดี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า Independent Watch เนี่ยเรียกได้ว่ามันเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วกันที่ที่ลึกไปอีกสำหรับคนที่เล่นนาฬิกานะครับ มันก็เป็นนาฬิกาที่อยู่นอกกระแสเนี่ยแหละ ซึ่งถ้าอย่าง อี พี ที่แล้วเนี่ยผมจะพูดถึงตัว พี เอฟ นะครับ ซึ่งอันนั้นก็เคยเป็น Independent Watch แต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าไปสู่ Mass Production อะไรแบบนี้แหละ ทีนี้วันนี้ก็เลยอยากจะเล่าถึง Independent Watch ที่เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าถ้าให้เลือกมาหนึ่งแบรนด์ใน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 นาฬิกาอินดี้ทั้งหมดเนี่ย อันนี้คือแบรนด์ที่ฮอนรักที่สุดชอบที่สุด แต่คำว่าชอบที่สุดเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราจะต้องซื้อมันนะฮะ เพราะว่ามันแพงมากเลย <laughs> ก็เลยเป็นที่มาที่ผมติดตามแบรนด์นี้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็คอยเรียกว่าศึกษาเกี่ยวกับตัวเจ้าของนะครับ แล้วก็ทีมงานเขานะครับ แบรนด์ที่ฮอนกำลังพูดถึงก็คือ MBandF นะครับ ซึ่ง เอ็ม บี เนี่ยก็มาจากชื่อของเจ้าของนะครับ คือ Max Büsser แล้วก็ F เนี่ยย่อมาจาก Friends ที่แปลว่าเพื่อน ซึ่งถ้าเราดูจากแค่แบรนด์แค่เนี้ยเราก็จะพอนึกออกเนาะว่า ดี เอ็น เอ ของแบรนด์เนี่ยคือเป็น ดี เอ็น เอ ที่ค่อนข้างอยากจะทำอะไรที่หลุดกรอบทำให้มันสนุกนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีคำว่า and friends ก็คือทำกับเพื่อนๆเขานะครับ ทีนี้ฮอนเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าความ genius ของ founder เนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยจบทางด้านวิศวกรมา พอจบมาปั๊บงานแรกของเขาเนี่ยคืองานที่ Jaeger-LeCoultre เขาก็เป็นในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็น management level เนี่ยแหละ เสร็จปั๊บพอออกจาก Jaeger-LeCoultre ปั๊บเนี่ยเรียกว่าเก็บสะสมประสบการณ์เนี่ยเขาไปเป็น เอ็ม ดี ของแบรนด์นาฬิกาหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ high end มากๆ ก็คือ Harry Winston นะครับพอแกอยู่เป็น เอ็ม ดี ได้สักพักเนี่ยช่วงที่แกอยู่เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงของ Harry Winston ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าเป็นการใช้นวัตกรรมใหม่ๆ ใช้ material ใหม่ๆ หรือว่าออก collection ใหม่ๆ ทีนี้เหมือนพอเขาเก็บประสบการณ์จนอยู่ตัวแล้วเขาเลยตัดสินใจลาออกจาก Harry Winston แล้วก็มาตั้ง MBandF ขึ้นมานะครับทีนี้ต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าความเจ๋งของ MBandF อย่างแรกเลยอ่ะมันคือออฟฟิศเขาเดี๋ยวผมจะแปะภาพให้ดูว่าออฟฟิศเขาอ่ะมันไม่ใช่ออฟฟิศอ่ะมันเป็นเหมือนแบบปราสาทเก่าที่เขาไปซื้อมานะครับแล้วพอเขาซื้อมาเขา renovate ให้ตรงนั้นเนี่ยมันขนาดเราเป็นแค่คนดูเราอยากเข้าไปร่วมงานกับเขาเลยอะเพราะว่ามันมันเป็นเหมือนบ้านเป็นปราสาทแล้วมันก็มีสวนกว้างๆคือ environment การทำงานมันแบบมันโคตรจะแบบ freedom มากๆซึ่งไม่แปลกนั่นก็เลยทำให้งานของเขาที่ออกมาแต่ละเรือนเนี่ยมีอิสระแหวกแนวแหวกกรอบสุดๆแล้วอีกความเจ๋งหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้เรียกนาฬิกาของ MBandF ว่านาฬิกา แต่เขาใช้คำว่า machine หรือว่าเครื่องจักรนั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปดูใน collection เขาทั้งหมดเนี่ย มันจะมีทั้ง legacy machine มีทั้ง Horological Machines Performance Art หรือแม้กระทั่งสิ่ง category ที่เขาเรียกว่า co-creation คือผมว่าถ้าคนไม่ได้รู้จัก MBandF อะจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่มันคือนาฬิกา ยกตัวอย่างเช่น เขามีความ passionate หรือว่าหลงไหลในเครื่องบินมาก ตั้งแต่เขาแบบเด็ก เขาเอาเครื่องบินมาใส่เป็นนาฬิกา ซึ่งจะเห็นว่ามันเป็นนาฬิกาที่ผมพูดตรงๆว่ามันมันคงใส่ไม่ได้อะซึ่งนั่นแหละผมว่าเนี่ยคือความเจ๋งของเขา แล้วความเจ๋งไม่ว่านั้นคือ นาฬิกาเรือนหนึ่งไม่ถูกอะครับ มันคือเรือนละแบบ สี่ห้า ล้านอะแล้วทุกครั้งที่เขาเปิดจองอะมันหมดแบบเร็วมากๆอะครับ คือถ้าวันนี้เราอยากได้เราเดินไปซื้อมันไม่มีของนะครับ เราต้องจอง แล้วเราต้องเขียนอีเมลไปหาเขาด้วยว่าทำไมเราถึงอยากได้อะผมว่านี่แม่งคือสิ่งที่แบบเจ๋งมากๆของ MBandF แล้วคอลเลกชันที่ที่ฮอนแบบชอบที่สุดแต่ว่าวันนี้ยังไม่มีปัญญาซื้อนะครับ ก็หวังว่าสักวันจะได้ซื้อก็คือตัวไอ้ Legacy Machines ซึ่งเขาเอาตัว Perpetual ทั้งหมดคือแบบเรื่องของกลไกคือสุดติ่งอยู่แล้ว เอามาใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ผสมผสานกับไอตัว rubber band ของเขา คือผมได้มีโอกาสขึ้นข้อครั้งหนึ่งแล้วผมคิดว่า เออผมชอบแบบชอบมากๆเลยแต่ติดเรื่องเดียวมันแพงมากๆ มันแบบ เจ็ดแปด ล้านมั้งผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ก็เลยอันนั้นเป็นหนึ่งใน wish list ครับ แล้วก็เป็นที่มาที่ผมก็เลยติดตาม MBandF มาเรื่อยๆ เพราะทุกคอลเลกชันที่เขาปล่อยออกมาเนี่ย เออผมผมชอบทุกเรือนเลยอะแล้วก็ตะกี้ผมไม่ได้พูดถึง co-creation เนาะ คือเขาไม่ได้ทำแค่นาฬิกา เขาทำสถาปัตยกรรมอะไรสักอย่างที่คุณซื้อไปตั้งเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ ซึ่งผมว่าตัวนี้แหละมันเป็นอะไรที่ทำให้เขาอะหลุดกรอบจากยี่ห้อนาฬิกาทั่วไปนะครับ โอเค พูดมาซะเยอะแล้ว เพื่อนๆอาจจะงงว่าแล้วจะพูดทำไมวะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ซื้อ ผมจะเล่าอย่างนี้ครับ คือ MBandF เนี่ยด้วยความที่เขาก็เข้าใจในจุดนี้เนาะว่านาฬิกาเขาแต่ละเรือนเนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงมาก ดังนั้นเนี่ยก็มีคนจำนวนไม่เยอะหรอกที่สามารถ afford นาฬิการาคาหลาย ๆ ล้านได้ถูกไหมฮะ ดังนั้นเขาก็เลยคิดขึ้นมาว่าเขาอยากจะทำนาฬิกาคอลเลกชันหนึ่งออกมา เพื่อเป็นการขอบคุณทั้งลูกค้าเขาทั้งแฟนคลับเขา แล้วก็ทำให้นาฬิกาเนี่ยมันราคาเข้าถึงได้นะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของ Edition หนึ่งที่มันใช้ชื่อว่า M A D ก็คือหรือว่า Mad Edition มันเป็นนาฬิกาที่เขาทำขึ้นมาเพื่อขอบคุณ แล้วก็อยากให้ฐานแฟนคลับของเขาอ่ะมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของ MBandF ในราคาที่เข้าถึงได้นะครับ ซึ่งแน่นอนผมก็คือ target หนึ่งในนั้นนั่นเองนะฮะ ผมก็เฝ้ารอ Mad Edition มานานมากๆ ซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะเขาก็ปล่อย Mad Edition มา ซึ่งมันก็มีสีเขียว สีแดง สีน้ำเงินอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย แต่ว่าวิธีการที่จะได้มันมาเนี่ยก็ค่อนข้างเท่มากนะครับ คืออย่างนี้ฮะ MBandF เนี่ยเขาจะมีเหมือนฐานแฟนคลับของเขาที่ต้องเป็นคล้ายๆสมาชิกกับเขาครับ ซึ่งเขาจะใช้คำว่า tribe T R I B E นะครับ ซึ่ง tribe เนี่ยจริงๆมันคือเหมือนแบบชนเผ่าอะเออเนี่ยมันก็คือความเจ๋งเนาะ คือเขาแบบมองแฟนคลับเขาหรือลูกค้าเขาเป็น tribe เป็นชนเผ่าเดียวกับเขาเป็นคนที่บ้าไปกับเขานะฮะเขาก็ให้สิทธิ์ในการที่เป็น tribe เนี่ยในการบอกก่อนว่าฉันจะขอซื้อ Mad ตัวนี้ ทีนี้ เขาก็ทำมาจำนวน limited มาก ๆ ทีนี้มันจะมีอีก part หนึ่งที่เขาจะ open ให้ใครก็ได้อะมาซื้อได้ แต่คุณไม่สามารถเดินเข้า shop ไปซื้อได้นึกออกไหมสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องส่งเมลเข้าไป แล้วเขาจะทำการ raffle หรือว่าจับฉลากนะครับว่าคุณจะได้หรือไม่ได้ ถ้าได้เนี่ยเขาจะส่งอีเมลมา congratulations blah blah ซึ่งนั่นแหละคือวิธีการขาย Mad Edition ของเขานะทีนี้โอเคเข้าเรื่องสักทีว่า ตัวที่ผมได้มาแน่นอนว่าในมือของผมเนี่ย มันก็คือ Mad Edition เพราะผมคงยังไม่สามารถซื้อพวกเอ่อ Legacy Machine ได้นะครับ แต่อย่างน้อยอันนี้ก็ถือว่าเป็นนาฬิกา MBandF เรือนแรกที่ได้เข้าใกล้ของการครอบครองมันนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันพิเศษกว่าตัวอื่น เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นเป็นการ collab กัน เพราะเขาต้องการความสนุก เขาก็เลยไป collab กับดีไซเนอร์จากฝรั่งเศสที่ชื่อเนี่ยอ่านยากมากๆ ผมขอขึ้นแทนแล้วกันนะฮะ เพราะผมอ่านไม่ได้จริงๆว่าเขาชื่ออะไร แต่ว่า French designer คนนี้เนี่ย ถ้าเกิดพูดชื่อแบรนด์ที่เขาเคยร่วมงานทุกคนน่าจะรู้ก็คือเอ่อ Benetton นะครับ United Color of Benetton ซึ่งเขาก็เป็นเอ่อ head designer อยู่ที่ Benetton อะนานมากๆ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็มีผลงานที่ทำ collab กับพวกศิลปินมากมาย เดี๋ยวอันนี้ผมจะขึ้นเป็นเป็น artwork ให้ เพราะว่ามันไม่ค่อยเป็นเรื่องที่ผมรู้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยเสน่ห์ของการดีไซน์ของเขาแน่นอนคือการเลือกใช้สีนะครับ เลือกใช้สีที่ค่อนข้างฉูดฉาดแล้วก็สนุกนะฮะ ก็เลยจะเห็นว่า Mad Edition ของตัวนี้เนี่ยใช้สี สาม สีหลักนะครับ คือน้ำเงินแดงเหลือง แล้วก็ตรงสายเนี่ยก็จะมีคำว่า time to love นะครับ ก็คือแบบเออมันมันสนุกอะแล้วในในตัวข้างในของตัวนาฬิกาเนี่ยมันก็มันก็มีเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศส ซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้อะว่ามันแปลว่าอะไร เออแต่ผมว่าแบบเออมันมันมันสนุกอะมันเหมาะเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้เอาไว้ใส่นะ เพราะว่าถ้าใส่มันก็แปลกๆ เออ มันก็เป็นก้อนๆ แล้วก็เพื่อนๆจะคงงงเนาะว่าอีข้างบนมันเป็นสามก้านมันเป็นปีกเนี่ยมันคืออะไร คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะอันนี้ก็คือความ genius ของ MBandF นาฬิกาทั่วไปอะครับไอ้ rotor อันนี้มันคือ rotor เนาะ มันจะไปอยู่ด้านหลังเนาะเพื่อให้เราสามารถดูเวลาได้ แต่ว่าเนี่ยเขาเขาต้องการให้มันสนุก ก็เลยเอาโรเตอร์มาไว้ข้างบน แล้วก็ใส่เป็นปีก แล้วก็ถามว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยจะดูเวลายังไง อันนี้อยากให้มา close up ดูกันนะครับ นาฬิกามันดูอย่างนี้ครับ วิธีการนะครับก็คือว่าไอ้ก้านตรงข้างล่างตรงเนี้ยมันคือเข็มที่บอกว่ากี่โมงนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงด้านล่างที่เป็นสีดำๆครับมันคือนาที แล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นชั่วโมงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนะ มันคือ สิบโมงห้าสิบ สิบโมงห้าสิบนะครับ ก็คือถ้าเวลาเราใส่ไปปั๊บเนี่ย เราก็คงต้องแบบพลิกมาดูแบบเนี้ย เราก็จะต้องใช้สมองพิจารณานิดนึงว่ามันคือกี่โมงนะครับ ซึ่งนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่ามันมันอาจจะใส่แล้วดูไม่ค่อย practical เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมว่าในมุมของความสนุกอะ่ะ เออผมให้เต็ม สิบ เลย แล้วก็การจะปรับเวลาก็อันนี้ก็เหมือนปกติทั่วไป ดึงเม็ดมะยมออกมา สอง จังหวะ ปรับ ชั่วโมง ปรับนาที หนึ่ง จังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็คือโดยรวมเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยมันก็ทำมาเพื่อแบบที่เขาบอกจริงแหละ คือทำมาเพื่อเป็นการขอบคุณ แล้วก็ทำมาเพื่อให้ทั้งฐานแฟนคลับอะไรของเขาอะครับ รู้สึกว่า MBandF มันก็อยู่ใกล้ๆ ไม่ได้อยู่ไกล ไม่ได้เป็นอะไรที่ไกลเกินเอื้อม ผมว่าเขาฉลาดมากๆเลยอะผมพูดตรงๆนะ ต่อให้เขาทำออกมาแบบพิเรนทร์แค่ไหนอะผมว่า tribe หรือว่าคนอย่างผมอะก็ต้องซื้ออยู่ดี เพราะว่าเออเราเราอยากเข้าใกล้ MBandF ไปเรื่อยๆอะแล้วสักวันหนึ่งเราก็คงจะถึงพวก legacy machine หรือว่า horological machines ทีนี้ถามว่านาฬิกานี้เหมาะกับใคร ผมเข้าใจมาก ๆ ว่านาฬิกาเรือนนี้มันไม่ได้เหมาะทุกคนแน่ ๆ นะครับ อย่างแรกเลยถ้าคุณต้องการที่จะใส่นาฬิกาเป็น daily use เนี่ยเรือนนี้ไม่ได้แน่ ๆ ถ้าคุณต้องการใส่อะไรเพื่อบอกตัวตนเป็นคุณ ผมว่าอันนี้มันก็บอกไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า MBandF เนี่ยโดยเฉพาะ Mad Edition เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่สำหรับ WatchCollector ที่ไปขั้นหนึ่งที่ต้องการทำอะไรที่มันสนุก แล้วก็รู้สึกความแปลกใหม่ทุกครั้งที่เอามาทาบ ดีไม่ดีก็คุณก็อาจจะใส่ไปออฟฟิศในวันสบายๆของคุณ แต่ว่าถ้าคุณไปทำงานคุณอาจจะไม่ได้ใส่เรือนนี้นะครับ ก็สักวันหนึ่งถ้าผมมีโอกาสนะครับ เมื่อผมได้ Legacy Machine เนี่ย ผมก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู แต่วันนี้ก็ฝาก MBandF Mad Edition นี้ไว้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ แล้วก็จริงๆก็เป็นอีก choice หนึ่งเป็นนาฬิกาอินดี้เรือนหนึ่งแบรนด์หนึ่งที่ผมว่าถ้าคุณจะเปิดใจลองเล่น Independent Watch แบรนด์นี้เป็นหนึ่งในแบรนด์ระดับโลกของ Independent Watch ที่คุณไม่ควรมองข้ามนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ